มือถือ 5G สำหรับสายเกม แบตอึดชาร์จไวในงบ 10,000 มีทอน vivo Y76 5G ตายตา สวัสดีส่งท้ายปี 2021 ค่ะ วันนี้ออยอยู่กับมือถือราคาย่อมเยาวแต่สเปคโอเคเลยนะ ก็คือ vivo Y76 5G เครื่องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสายเกมเลยค่ะ เพราะว่าเขามีสโลแกนว่าสนุกขั้นสุดทุกเกม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในงบ 10,000 บาทที่เรากำไปซื้อเนี่ยจะสามารถเล่นได้ทุกเกมจริงหรือเปล่า เราเล่นได้ขนาดไหน แล้วมีฟีเจอร์อะไรอื่นๆ น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปลอง test เนี่ยเดี๋ยวออยสรุปสเปคคร่าวๆให้ว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง แล้วก็ตอบโจทย์สายเกมยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเครื่องนี้เนี่ยรองรับ 5G ค่ะ 5G ของเขาเร็วแรง ออยลองไปเทียบกับ Wi-Fi ของออฟฟิศแล้วเนี่ยเร็วกว่าแถม ping ก็น้อยกว่าพอสมควรเลยค่ะ อยู่ข้างนอกก็ยังเร็วนะคะ เพราะว่าเขารองรับ 5G ทั้ง 2 แบบเลยเป็น Dual 5G ทั้งแบบ SA แล้วก็ NSA อธิบายความต่างง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะ แบบ NSA เนี่ยก็คือใช้เป็นเสาเดียวกับ 4G อยู่ ส่วน SA เนี่ยก็คือเป็นเสาเดี่ยวๆแบบ stand alone จะส่งสัญญาณได้ดีกว่า ซึ่งค่ายมือถือต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มีทั้งแบบ SA แล้วก็ NSA ให้เราเลือกใช้นะคะ ส่วนเครื่องนี้เนี่ยรองรับทั้ง 2 แบบเลย เราสามารถเลือกเองได้เลยค่ะ อย่างต่อไปก็คือชิปเซตค่ะ เครื่องนี้เนี่ยเขาให้มาเป็น MediaTek Dimensity 700 ถ้าบอกตรงๆก็จะเป็นชิปเซต tier กลางๆนะ ซึ่งปกติก็จะอยู่ในมือถือ tier ประมาณนี้แหละ แต่ว่าจุดเด่นของเขาเลยก็คือการประหยัดพลังงาน เพราะว่าเรารองรับ 5G ใช่ไหมการประหยัดพลังงานก็สำคัญ แต่เดี๋ยวเราไป test กันอีกทีว่าประหยัดพลังงานขนาดไหน อย่างที่ 3 ก็คือแรมค่ะ เครื่องนี้เนี่ยเขาให้แรมมา8 GB ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ค่อนข้างเยอะเลยในราคาประมาณนี้ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมก็คือ Extended RAM ให้มาอีก4 GB Extended RAM เนี่ยเป็นเหมือนแรมเสมือนที่เขาดึงรอมของเรา มาแทนที่เวลาที่แรมหลักของเราเต็มทำให้เราเล่นเกมได้ลื่นๆโหลด cutscene ได้ไหลลื่นเล่นได้เพลินเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเล่นเกม Free Fire ก่อนนะ นี่เขามี Ultra Game Mode ด้วย เวลาเราเลื่อนด้านซ้ายของจองี้ปุ๊บ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นโหมดปกติก็คือโหมดสมดุล หรือว่าจะประหยัดแบตก็ได้นะ แต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะเลือกเป็นโหมดประสิทธิภาพค่ะ จะได้เล่นเกมได้ไหลลื่นไปเลย แล้วก็สามารถปิดการแจ้งเตือนต่างๆได้ เอาเป็นการโทรเบื้องหลังก็ได้นะคะ บางทีเล่นๆอยู่แล้วแก๊ปเขาจะส่งอาหารเนี่ยทำให้เกมหลุดนะ ปิดไปเลยเฮ้ยมีคนมาว่ะโอ้ยเธอต้องหยุดยิงฉันก่อนฉันพูดอยู่ ตายซะ โหมด e-sport ก็มีแล้วความสว่างก็มีนะ บางทีเล่น ๆ ไปเดี๋ยวจอสว่างเดี๋ยวจอมืด นี่จอภาพเขาก็สวยดีนะ เพราะว่าความละเอียดเป็น Full HD Plus เลย แล้วก็เป็นจอ IPS ด้วยค่ะ ส่วนเรื่องทัชจอเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ แต่อาจจะไม่ได้ลื่นมาก เพราะว่าเนี่ยเป็นจอ 60 เฮิรตซ์จริงๆ เราแอบหวังว่าเขาน่าจะใส่จอ 90 เฮิรตซ์มาให้จะได้ทัชลื่นไหลกว่านี้ ภาพก็จะ smooth ขึ้นหน่อย ต่อไปนี้เป็นเกม PUBG นะคะ สิ่งที่ออยเจอเลยก็คือเกมนี้เปิด Ultra Game Mode ไม่ได้นะเนี่ยพยายามเลื่อนละ แปลว่า Ultra Game Mode เนี่ยอาจจะรองรับแค่บางเกมเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างคือจะเห็นว่าจอมีติ่งของกล้องอยู่เป็นรูปหยดน้ำแบบนี้อาจจะมารบกวนสายตานิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าชินแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะก็โอเคอยู่จริงถ้าเป็นเกมพวก FPS อะเราไม่ได้ต้องการกราฟิกสวยงามมากนะออยว่าปรับเป็นปานกลางปรับเป็นต่ำได้เลยเพราะว่าเราต้องการความลื่นไหลมากกว่าความสำคัญของเกมประเภทนี้เครื่องนี้แบตเขาให้มา 4,100 มิลลิแอมป์นะคะก็ตั้งแต่ลอง test เครื่องมาตอนนี้ก็ประมาณ 2 เกือบ 3 ชั่วโมงเดี๋ยวดูแบตสิ 81% ก็ลดไปเกือบ 20% ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเราก็เล่นเกมมาหลายเกมแล้วการใช้งานทั่วไปเนี่ยน้องที่ออฟฟิศเอาไปใช้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube เล่นทั่วไปก็อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะตอนนี้ก็เล่นมาสักพักแล้วเครื่องก็อุ่นนิดนึงนะบริเวณด้านบนตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ร้อนจนเครื่องกระตุกหรือเครื่องค้างอะไรนะออยว่าเล่นได้ยาวๆไม่ใส่เคสก็ยังจับได้อยู่
อีกอย่างที่ออยชอบในรุ่นนี้เลยก็คือเขามี vivo Flash Charge มาให้หรือว่าก็คือชาร์จเร็วนั่นแหละ 44 วัตต์ทำให้เราสามารถชาร์จ0ถึง100ได้ในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง สรุปแล้วเล่นเกมได้ดีไหมออยว่าโดยรวมเนี่ยโอเคเลยนะสำหรับราคาขนาดนี้ เพราะว่าจอใหญ่ดี touch ก็โอเคอยู่ แบตอึดเล่นได้ยาวๆ นอกจาก 2 เกมเนี่ยออยก็ไปลองเล่นเกมอื่นๆ อย่าง ROV ROX Genshin ต่างๆ ก็เล่นได้นะ แต่จะมี lag บ้างบางจังหวะเปิดกราฟิกสุดไม่ได้ออยก็จะแนะนำเป็นเปิดปานกลาง เปิดกราฟิกต่ำมากกว่า เอาความลื่นดีกว่าค่ะ แต่ว่าภาพก็จะไม่ได้คมชัดมาก เหมาะกับคนเล่นเกมขำๆ ไม่จริงจังเท่าไหร่ เล่นเรื่อยๆ เล่นลื่นๆ เนี่ยก็ได้เลย ถ้าใครที่เป็นสาย e-sport จะเอาคมด้วยจะเอาแรงด้วย แล้วก็ไหลลื่นตลอดเนี่ยก็ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ แต่ซื้อมือถือมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหมคะ เดี๋ยวออยขอพูดถึงการใช้งานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง Entertainment Design แล้วก็การใช้งานทั่วไป อย่างแรกเลยก็คือกล้องของเขาเนี่ยมีลูกเล่นเยอะถูกใจสายโซเชียล กล้องเขาก็จะเป็นสไตล์ vivo นะคะ ที่เรารู้กันอยู่ดีแล้วว่า beauty สวยมาก แล้วก็มีความหน้าชัดหลังเบลอนะ เลือกได้หลายสไตล์เลย มีการปรับแบบละเอียดฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะมาก นี่มีสไตล์ต่างๆ คือเราไม่ต้องไปเข้าแอปอื่นนะ แอปเดียวก็คือได้เลย แล้วก็ปรับความงามได้นะคะว่าแบบเอาผิวดีขนาดไหน ปรับขาวปรับอะไรได้หมดเลยละเอียดมาก ส่วนกล้องหลังเลนส์หลักเนี่ยเขาให้มา 50 ล้านพิกเซลก็ถือว่าละเอียดเลยแหละ แต่ว่าแอบผิดหวังอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเขาไม่มีเลนส์ ultra wide กับ tele มาให้ อย่างเครื่องที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ Y72 เนี่ยเขาก็มีเลนส์ ultra wide มาให้แต่ตัวนี้ตัดออกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดออกเสียใจเหมือนกันนะ ส่วน 2 เลนส์ข้างล่างนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันคือเลนส์อะไร มันคือเลนส์ bokeh กับ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะทำให้เราถ่ายฟิลเตอร์ต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ ได้เยอะมาก เดี๋ยวออยแปะภาพให้ดูตามนี้เลย เราสามารถเห็นหลังกล้องเลยว่าภาพที่เราได้เนี่ยจะออกมาประมาณไหน เอฟเฟกต์แสงก็มีนะคะ ใส่ flare ได้เลย ไม่ต้องรอตอนเย็นก็สามารถเติม flare ได้นี่ อย่างออยถ่ายมาสวยไหม แล้วถ้าเกิดเราถ่ายเซลฟี่แล้วไม่รู้จะทำท่ายังไงคิดท่าไม่ออกเนี่ยเขาก็มีไกด์ท่ามาให้ด้วยนะคะ ใครถ่ายรูปไม่เก่งถ่ายได้แน่นอน ถ่ายซ้อนภาพได้ด้วยนะ ตัวเนี้ยก็จะได้ feel แบบกล้องฟิล์มเลยค่ะ ออกแนวแบบ MV นิดนึงก็สวยดีเหมือนกันนะ อย่าง Night Mode เนี่ยก็อยู่ระดับกลางๆค่ะ มีน้อยบ้างนิดหน่อยแต่ก็ถ่ายได้โอเคอยู่ มาดูกันที่วิดีโอต่อกันเลย กล้องหลังสามารถถ่ายได้สูงสุด 1080p 60 เฟรม ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะเป็น 1080p เหมือนกันแต่ว่า 30 เฟรมนะ มีกันสั่นมาให้ด้วยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยค่ะ วิดีโอที่ทำได้ก็อยู่ในระดับมาตรฐาน ถ้าเกิดเราอยากเก็บทั้งกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนถ้าใครเป็นสาย TikTok เนี่ยก็สามารถถ่ายได้โอเคอยู่นะ ตัดต่อเบาๆเพิ่มได้ด้วย สเปคเท่านี้ไหวสบายๆเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ Entertainment ค่ะ ถ่ายโซเชียลทั่วไปเนี่ยโอเคอยู่แล้ว ส่วนเรื่องดูหนังดู YouTube ดูซีรีส์เนี่ยก็โอเคนะคะ จอเขาความละเอียดดีเลย แต่ออยว่าจะแอบติดฟ้านิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบกลัวว่าแสงสีฟ้าจะแยงตาแล้วปวดตาเนี่ยเขาก็มีโหมดถนอมสายตามาให้ค่ะ แต่พอเลือกแล้วจอก็จะเป็นอมเหลืองนิดนึง มาถึงเรื่องสุดท้ายก็คือดีไซน์แล้วก็การใช้งานนะคะ สีที่ออยถืออยู่เนี่ยจะเป็นสี Cosmic Aurora ที่จะมีการเล่นแสงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เรียบๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีสี Midnight Space อันนั้นก็จะดูเท่ไปเลยนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยอาจจะชอบสีนี้ แล้วเขาก็มีความบางเบาดีค่ะ ใส่กระเป๋ากางเกงได้สบาย มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงก็คือตัวเครื่องแม้ว่าจะเป็นผิว matte แต่ก็แอบมีความเป็นผิวเรียบอยู่เหมือนกัน เวลาที่เราจับแล้วเนี่ยจะเป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายนะคะอันนี้อ้อยอยากให้ทุกคนไปลองจับเครื่องจริงกันดูก่อนนะ อีกสิ่งที่ออยชอบเลยก็คือเครื่องนี้เนี่ยเขาให้มาทั้ง Face Scan แล้วก็ Fingerprint Scan เวลาที่เราออกไปข้างนอกเนาะบางทีใส่แมสเราก็สามารถใช้นิ้วสแกนเปิดหน้าจอได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเราถนัดแบบสแกนหน้าก็สามารถเลือกเป็นสแกนหน้าได้เหมือนกันค่ะ พูดถึงข้อดีไปแล้วขอพูดเรื่องข้อสังเกตบ้างแล้วกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือหน้าจอนะเขาให้มาเป็น 60 เฮิร์ตซ์จริง ๆ ราคาประมาณนี้เนี่ยน่าจะได้เป็น AMOLED 90 Hz ไปเลย จะได้กดลื่นๆ เนาะ อย่างที่ 2 เลยก็คือซิมเนี่ย สล็อตเขาจะสามารถใส่ซิมได้ 1 ซิม แล้วก็เป็น 1 SD card จริงๆ น่าจะให้มาเป็น Triple Slot เผื่อว่าใครมีหลายเบอร์จะได้ใส่ 2 ซิมได้ด้วย ส่วนอีก 2 อย่างที่เหลือก็อย่างที่ออยพูดไปแล้วเนาะว่าเขาไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ แล้วก็เป็นลำโพงเดี่ยวเสียงไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเกิดใครอยากฟังเสียงเกมแบบชัดๆ เนี่ยสามารถใส่หูฟังได้เขาแถมหูฟังมาให้ด้วย แล้วก็มีช่องใส่หูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วยค่ะ ส่วนเสียงหูฟังเขาเนี่ยก็โอเคนะคะ อยู่ในระดับมาตรฐานเลย แต่ว่าเวลาที่เสียบแล้วเนี่ยก็อาจจะชนกับมือเราหน่อยนะก็อันนี้ก็ต้องปรับตามความชินของแต่ละคน สรุปนะคะ มือถือเครื่องนี้อาจจะไม่ได้เป็นมือถือที่โดดเด่นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าเป็นมือถือที่ทำได้หลายอย่างมาไม่ว่าจะเล่นเกม ถ่ายรูปทุกอย่างอยู่ในระดับกลางๆ แต่สามารถทำได้ลื่นไหลแถมยังรองรับ 5G ด้วยออยว่าก็โอเคเลยค่ะ ในราคา 10,000 บาทมีทอนก็คือ 9,999 บาทค่ะ ทอน 1 บาทนะ แต่ว่า vivo เนี่ยเขาก็จัดโปรบ่อยๆนะคะ มีการลดแลกแจกแถมมากมาย รวมถึงการซื้อกับค่ายมือถือด้วย ก็ไปดูราคากันได้นะคะ เผื่อว่าจะได้ราคาที่ดีกว่านี้ไปอีกคุ้มมากๆเลย ก่อนจากกันไปนะคะออยขอถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆชอบเล่นเกมมือถืออะไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เผื่อออยจะขอแอดไปเล่นด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีปีใหม่ค่ะ สโลแกนว่า ออยว่าโดยรวม ผมยังไม่มีปืนเลย มายิงอะไรผมอะ่ะ ทำไมมันยิงไม่โดนเลย